ครองรักกันมานานหลายปี เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากๆสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่อย่างจอนนี่ แอนโฟเน่และภรรยาอย่างนกจริยา แอนโฟเน่เพราะตลอดเวลาที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 29 ปี ต้องบอกเลยว่าไม่เคยมีข่าวเสียหาย หรือความเจ้าชู้ของฝ่ายชายเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ดีเหมาะสมกันมาก ปัจจุบันจอนนี่และนกนั้นมีลูกด้วยกัน 3 คน ได้แก่น้องเจมส์ น้องเจมมี่ และน้องจีน และต้องบอกเลยว่าบรรดาลูกๆทั้ง 3 คนของจอนนี่และนกนั้น ความสวยความหล่อนั้นได้พ่อแม่มาเต็มๆ ล่าสุดทางด้านนกจริยาอวยพรวันเกิดลูกสาว พร้อมข้อความว่า HBD นะจ๊ะ เพื่อนจีน ถ้าขอพรมงคลทุกอย่างได้จริง มีจะขอทุกสิ่งที่ดีงามให้หนู แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่ดีงามในชีวิต เราต้องสร้างเอง เลือกเองด้วย ความมีสติปัญญาที่รอบคอบ เพราะฉะนั้นมีขอให้หนูดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา เชื่อและศรัทธาความถูกต้องดีงาม ความดีจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีให้กับชีวิต ใช้ชีวิตทุกวันด้วยความสุขใจนะลูก เพื่อนจีน จุ๊บจุ๊บ รูปสุดท้ายนางต้องบ่นแน่ๆ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านแอฟ ทักษอรและแมท ภีรนีย์ใจตรงกันโผล่กลางไอจีของนกจริยา เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดด้วยเช่นกันล่ะค่ะ